คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ สวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผมกันอีกเช่นเคยนะฮะก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ SBO22 กันเหมือนเดิมครับ วันนี้มาอยู่เกม ROMA กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเกมที่ไม่ว่าช่วงเวลาไหนนะครับ ก็ฮิตอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมก็มาลองดูกันครับว่าจะแตกเท่าไหร่นะครับ มากับทุนที่ 200 บาทครับ หมุนตาละ 70 บาทนะ หมุนตาละ 30 บาท โทษทีท่านผู้ชมครับดูผิดนะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตังค์หรือจะเจ๊งนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเกมของทางค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ เกมสล็อต XO ของ ROMA นะใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมแบบที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับ เกม ROMA ที่กำลังฮิตกันอยู่เนี่ยก็สามารถกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ บอกเลยว่าเว็บนี้เรียวๆจริงๆนะครับ แจกจริงแน่นอนนะครับ ไม่หลอกตามเหมือนเว็บอื่นนะ คนที่มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูก็คือผมเนี่ยเล่นจริง เจ็บจริง จ่ายจริง เจ๊งจริง รวยจริงนะท่านผู้ชมครับอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับผม เอาจริงนะที่ผมเล่นสล็อต ROMA มาโอ้โหผมเล่นมาเยอะนะสล็อต ROMA เนี่ยเกม ROMA นี่ผมเล่นมาประมาณโอ้โห10-20 ครั้งได้แล้วมั้งเนี่ยแต่ผมได้สู้กับสิงโตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยสิงโตจะออกมาให้ผมสู้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็งงไอ้พวกยูทูบเบอร์ไอ้ที่มันทำคลิปเกม ROMA เหมือนกันเนี่ยมันสู้สิงโตแบบเกือบทุกตาเลยมึงบ้าหรือเปล่าวะผมไม่เชื่อท่านผู้ชมครับใครเชื่อก็เชื่อไปเลยนะ คนบ้าอะไรแบบจะดวงดีขนาดนั้นนะครับสู้สิงโตตลอดนี่ดูครับนี่เรียวๆกันทำให้เห็นอย่างนี้นะครับทุนแค่200 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมครับมีทุนแค่200 บาทจะรวยได้หรือเปล่าเรามาลองดูกันนะท่านผู้ชมนะสิงโตต้องมาอีกตัวหนึ่งนะครับหัวสิงโตเนี่ยจะต้องมา3หัวนะครับเราถึงจะได้เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นโคลอสเซียมนี่โคลอสเซียมมาท่านผู้ชมครับโอเคได้เป็นโบนัสเกมนะครับนี่ได้สู้กับสิงโตแล้วท่านผู้ชมครับ มันต้องอย่างนี้ดิวะนี่ครับกด click to start คือยังไงอ๋อให้เลือกนะผมก็ลืมแล้วอันนี้ได้ฟัน2ครั้งใช่ไหมหรือยังไงโอ้เป็น mega win ครับโอ้ได้900ท่านผู้ชมครับเห็นไหม นี่คือการฟันสิงโตครั้งที่2ในชีวิตของผมนะท่านผู้ชมนะอันนี้ได้โอ้โหได้โล่ โอ้โห ไม่เอาสิดูครับตอนนี้เงินของผมก็อยู่ที่ 1,035 บาทนะครับและเหลืออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอ่ะจบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจบหรือยังอ่ะได้มา900 บาทนะครับฟันแบบนี้ก็น่าจะจบแล้วมั้งนี่เห็นไหมเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับจบแล้วนะได้มา 1,935 บาทกับการฟันสิงโตครั้งที่2นะท่านผู้ชมนะดูครับเงินของผมจาก200 บาทกลายเป็น 1,222 บาทท่านผู้ชมครับ ได้ทุนมาเท่าไหร่วะน่ะ 2,000 บาทเลยท่านผู้ชมครับ ได้ทุน 2,000 บาทเลยนะครับ ไม่ใช่ทุนได้กำไร 2,000 บาท โอ้ยพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่ใช่หัวสิงโตนะเราถึงจะได้ สู้กับสิงโตนะครับ มันเป็นโคลอสเซียมเนี่ยแบบนี้นะครับ เป็นโบนัสแบบนี้นะครับ เราถึงจะได้สู้กับสิงโต แต่เอาจริงๆนะ ออกยากมากๆเหมือนกันนะครับ เราควรจะไปหวังกับ free spin มุมด้านซ้ายดีกว่านะนี่เห็นไหม free spin นะครับ ถ้าเราสะสมครบเนี่ยเราก็จะได้หมุนฟรีนั่นเองนะครับเพชรสีแดงๆนะ ถ้าเราสะสมครบจะได้หมุนฟรีนะ โอเคครับ วันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับกำไรหนอๆ 2,000 บาท ลงทุนแค่ 200 กำไร 2,000 มีที่ไหนที่นี่ที่เดียวครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ